Stage นี้แล้วก็หวังว่าจะเป็นความทรงจำดีๆของทุกคนตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณตลอดระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมานะคะ ที่อยู่กับพวกเรา CGM สี่สิบแปด รุ่นที่ หนึ่ง มานะคะ ก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็ยังอยู่กับพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ถ้าเกิดไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีพวกเรา CGM สี่สิบแปด ในวันนี้ที่เป็นประกายได้ขนาดนี้เนาะโอเคค่ะ แต่ว่า ดิฉันนั่งนมัสนันทำตัวฉัน ฉัน ขอตัวช่างมาวิเลย
ดิฉันนางสาวภัทรธิดา สุประสานเกียรติ ดิฉันนางสาวสุภทิพย์ ศรีไพโรจน์ ดิฉันนางสาววิธิตา สะศรีสง
ดิฉันนางสาวมานิตาจันฉาย
ดิฉันนางสาวเคียร่า ซื่อหยวนฟู ดิฉันนางสาวทิพย์ดา รุ่งโรจน์มั่นคง
ดิฉันนางสาวมานิชาเอี่ยมดิลกวงศ์
ดิฉันนางสาวพีชญธิดา สมุทรสมณะ ดิฉันนางสาวรพีพรรณ เชื่อมเจริญ ดิฉันนางสาวณัฐธิดา บุญตั๋ว ดิฉันนางสาวพิชญาภา สุปัญญา ดิฉันนางสาวพรวดี วงศ์ตระกูลกิจ ดิฉันนางสาวพิมพนา แสงเพชร ดิฉันนางสาววัชรีดา ผาสุขุล ดิฉันนางสาวสิตา ธีระเดชสกุล
พวกเราขอประกาศจบการศึกษาจาก CGM สี่สิบแปด ค่ะ